สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chanon Podcast นะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ในสหรัฐอเมริกา หลังจากที่ภาวะ Government shutdown หรือว่าการปิดหน่วยงานรัฐเนี่ย มันยืดเยื้อมาหลายสัปดาห์เลยสร้างความปั่นป่วนไปทั่วเลยนะคะ พอทางวุฒิสภาเขาผ่านกฎหมายเปิดประเทศได้สำเร็จช่วงประมาณวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย ผู้คนก็เพิ่งจะแบบเฮ้อหายใจหายคอกันได้หน่อย แต่ว่าเรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะสิคะ เพราะมีคนไปเจอเอ่อเหมือนเป็นเงื่อนไขลับๆที่ถูกสอดไส้เข้ามาแบบว่าเงียบมาก ในกฎหมายฉบับเดียวกันนี้นี่เอง เป็นเงื่อนไขที่อาจจะทำให้วุฒิสมาชิกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยแบบมหาศาลเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นประเด็นร้อน จุดความไม่พอใจ แล้วก็ตั้งคำถามใหญ่เลยกับระบบการเมืองอเมริกัน เรามาลงลึกเรื่องนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอย้อนไปนิดนึงตอนช่วงชัตดาวน์เนี่ยเอ่อผลกระทบมันหนักจริง ๆนะคะ กระทบตั้งแต่ข้าราชการเป็นล้านๆคนเลย บางส่วนก็ถูกพักงานไป บางส่วนก็ต้องมาทำงานแต่ไม่ได้เงินเดือนนะคะ บริการสาธารณะที่จำเป็นจำเป็นหลายอย่างก็หยุดชะงักไปหมดเลย เศรษฐกิจโดยรวมก็เสียหายเป็นวงกว้างเลยค่ะ บรรยากาศตอนนั้นมันตึงเครียดแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้คนเยอะมากจริง ๆ
ใช่ครับ ความรู้สึกตอนนั้นมันทั้งอึดอัด ทั้งกังวลนะครับ เพราะว่าความเสียหายมันเพิ่มขึ้นทุกวันวันๆพอมีข่าวออกมาว่า เออ วุฒิสภาเขาตกลงกันได้แล้ว ผ่านกฎหมายให้รัฐบาลกลับมาทำงานได้อีกครั้งเนี่ย คนก็โล่งอกกันมากเลยครับ อย่างน้อยที่สุดก็เหมือนกับว่าหยุดเลือดที่ไหลไม่หยุดทางเศรษฐกิจได้เสียทีหนึ่ง
แต่ความโล่งใจที่ว่าเนี่ยมันอยู่ได้แป๊บเดียวจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกมีคนไปเจอสิ่งที่เขาเรียกว่า tucked inside คือมันซ่อนอยู่ในเนื้อหากฎหมายเลย ไม่ได้เป็นประเด็นที่แบบถูกพูดถึงกันในตอนแรกเลยนะคะ เงื่อนไขที่ว่าเนี่ยมันอนุญาตให้วุฒิสมาชิกของพรรครีพับลิกัน แปด คนนะคะ สามารถยื่นฟ้องกระทรวงยุติธรรมได้ ถ้าหากว่าพวกเขาเชื่อว่าสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยถูกละเมิด ระหว่างการสอบสวนคดีบุกรัฐสภาเมื่อวันที่ 6 มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะเลยนะ คือเรื่องข้อมูลในโทรศัพท์มือถือนะคะ
ครับ แล้วจุดที่ทำให้คนตกใจมาก ๆ เลยก็คือ ตัวเลขค่าชดเชยที่ระบุเอาไว้ คือถ้าการฟ้องร้องนั้นชนะคดีขึ้นมานะครับ คดีความเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์แต่ละครั้งเนี่ยอาจจะนำไปสู่ค่าชดเชยสูงสุดได้ถึง ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐครับ ต่อคนต่อการละเมิดหนึ่งครั้ง
โหห้าแสนดอลลาร์
ครับ ก็ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้านบาทได้
ห้าแสนดอลลาร์ต่อคนต่อครั้ง ในขณะที่ประเทศเพิ่งจะแบบฟื้นตัวข้าราชการบางคนอาจจะยังรอเงินเดือนย้อนหลังอยู่เลย ตรงนี้เองใช่ไหมคะที่ทำให้เกิดคำถามตัวโตๆตามมาทันทีเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นภาพที่เอ่อ contrast กันอย่างรุนแรงมาก คือประชาชนเพิ่งผ่านความยากลำบากมาหมาดๆ แต่กลับมีกฎหมายที่อาจจะเปิดทางให้กลุ่มนักการเมืองเนี่ยได้รับเงินก้อนใหญ่จากภาษีประชาชน นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความไม่พอใจ และก็คำถามถึงความเหมาะสมอย่างกว้างขวางเลย
แล้วเอ่อทำไม เงื่อนไขแบบนี้ถึงไปอยู่ในกฎหมายสำคัญที่ใช้เปิดประเทศได้ล่ะคะ มันมีที่มาที่ไปยังไงอะคะเรื่องนี้
ไปที่เหตุการณ์บุกรัฐสภาวันที่ 6 มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็มีการตั้งทีมสอบสวนพิเศษขึ้นมา เพื่อหาผู้ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ผู้ที่อาจจะอยู่เบื้องหลังการบงการ กระบวนการสอบสวนนี่เองครับที่นำไปสู่ความขัดแย้ง เพราะว่ามันขยายวงไปไกลกว่าแค่ผู้ชุมนุมที่บุกเข้าไปในวันนั้น มีการสืบสวนไปถึงนักการเมืองระดับสูงหลายคนเลยทีเดียว ทีนี้วิธีการสอบสวนบางอย่าง เช่น การไปขอข้อมูลการโทรศัพท์จากบริษัทเอกชน การขอเข้าถึงข้อความแชท หรือแม้กระทั่งการยึดโทรศัพท์มือถือของวุฒิสมาชิกบางคนที่สนามบิน เพื่อตรวจสอบข้อมูล วิธีการเหล่านี้ก็ถูกตั้งคำถามจากฝ่ายรีพับลิกัน โดยเฉพาะสวทั้ง แปด คนที่มีชื่ออยู่ในข่ายตามกฎหมายใหม่นี้นะครับ มุมมองของพวกเขาก็คือว่ากระบวนการเหล่านี้มันรุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลมากเกินไป อาจจะไม่โปร่งใสหรืออาจจะมีเอ่อแรงจูงใจทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าข้อมูลในโทรศัพท์ของนักการเมืองเนี่ยมันก็ย่อมมีความละเอียดอ่อนสูงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นพอถึงช่วงที่ต้องเจรจาต่อรองกันเพื่อที่จะผ่านกฎหมายยุติชัตดาวน์ซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วนมากตอนนั้น ฝ่ายริพับลิกันบางส่วนก็เลยใช้จังหวะนี้แหละครับ ยื่นเงื่อนไขเรื่องการฟ้องร้องนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลง หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ ถ้าอยากให้ความร่วมมือในการเปิดประเทศ ก็ต้องยอมรับเงื่อนไขนี้เข้าไปด้วย เพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ของพวกเขา จากสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นการใช้อำนาจรัฐที่เกินขอบเขตไปในอดีตนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วตัวเลข ห้าแสนดอลลาร์เนี่ยค่ะ มันมีที่มาที่ไปชัดเจนไหมคะว่าทำไมต้องเป็นเพดานที่สูงขนาดนี้
ตัวเลขนี้ถูกระบุไว้ในตัวกฎหมายเลยครับว่า เป็นเพดานสูงสุดนะครับต่อการละเมิดหนึ่งครั้ง ไม่ได้แปลว่าทุกคนที่ฟ้องแล้วชนะจะได้เต็มจำนวนนี้นะครับ อาจจะได้น้อยกว่านั้นตามความเสียหายจริง แต่การตั้งเพดานไว้สูงขนาดนี้ก็แน่นอนว่าสร้างความประหลาดใจและก็คำถามได้มากพอสมควร แต่สิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญและก็น่ากังวลยิ่งกว่าตัวเลข ก็คือการที่กฎหมายนี้มันมีผลย้อนหลัง หรือที่เรียกว่า retroactive นะครับ
ผลย้อนหลัง หมายความว่ายังไงนะคะ ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
หมายความว่าแม้ว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ เช่นการยึดโทรศัพท์ หรือการขอข้อมูลต่างๆ เนี่ย มันจะเกิดขึ้นไปแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันยี่สิบสอง คือเกิดก่อนที่กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้อะนะครับ แต่สวทั้ง แปด คนก็สามารถใช้กฎหมายใหม่ฉบับนี้ เป็นฐานในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากการกระทำในอดีตเหล่านั้นได้ ซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยครับ ในทางหลักการของกฎหมาย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันก็ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ คือฝ่ายหนึ่งก็มองว่านี่คือการทวงคืนความยุติธรรม ปกป้องสิทธิ์ที่ถูกละเมิดไปแล้ว แต่อีกฝ่ายก็อดมองไม่ได้จริง ๆ ว่า นี่คือการใช้สถานการณ์วิกฤตของประเทศ มาสร้างเกราะคุ้มกัน แล้วก็อาจจะรวมถึงผลประโยชน์ให้ตัวเองด้วย แล้วพอเรื่องเงื่อนไขลับๆ อันนี้ถูกเปิดโปงออกมาสู่สาธารณะ กระแสสังคมแล้วก็สื่อในอเมริกาเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
โอ้โห เสียงวิจารณ์หนักมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่คือมองว่าเหมือนกับสวกลุ่มเนี้ยแอบให้โบนัสตัวเองอะค่ะ หรือว่าเอาความเดือดร้อนของคนอื่นๆ มาเป็นข้อต่อรองเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ความรู้สึกหลักๆ เลยคือความโกรธ ความผิดหวัง แล้วก็ความรู้สึกว่านี่มันอะไรกันเนี่ย มีการใช้คำค่อนข้างแรงนะคะ อย่างเช่น ขโมยเงินภาษีแบบถูกกฎหมายบ้างล่ะ หรือเปรียบเปรยว่าเป็นโบนัสเงินสดสำหรับสวรีพับลิกัน ทั้งๆที่คนอื่นกำลังลำบากอยู่นะคะครับ ซึ่งปฏิกิริยาเหล่านี้มันก็สะท้อนถึงคำถามเชิงจริยธรรมที่ถูกจุดขึ้นมาหลายประเด็นพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ประเด็นแรกสุดเลยก็คือเรื่องความเป็นธรรมและความเหมาะสม ในการที่อาจจะต้องนำเงินภาษีของประชาชน ซึ่งหลายคนก็เพิ่งเดือดร้อนมาจากชัตดาวน์เนี่ยไปจ่ายเป็นค่าชดเชยให้กับนักการเมืองผู้มีอำนาจอยู่แล้ว มันดูย้อนแย้งในความรู้สึกของคนทั่วไปมากๆครับ ประเด็นต่อมาที่สำคัญมากๆก็คือ การออกกฎหมายให้มีผลย้อนหลังอย่างที่คุยกันไป เพื่อไปสร้างสิทธิ์ในการฟ้องร้องเรื่องในอดีตเนี่ย ปกติแล้วหลักกฎหมายมักจะมองไปข้างหน้านะครับ การทำแบบนี้ก็เลยถูกตั้งคำถามว่าเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายหรือเปล่า มันอาจจะเปิดช่องให้มีการใช้กฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ย้อนหลังในกรณีอื่นๆ ได้อีกในอนาคต และแน่นอนครับเรื่องความโปร่งใสทำไมเงื่อนไขที่มันสำคัญ และก็ส่งผลกระทบมากขนาดนี้ ถึงถูกซ่อนเอาไว้ในกฎหมายเร่งด่วนอย่างกฎหมายเปิดประเทศทำไมไม่แยกออกมาเป็นกฎหมายต่างหาก แล้วก็มาถกเถียงกันอย่างเปิดเผยในสภา การทำแบบนี้มันยิ่งทำให้คนสงสัยในเจตนามากขึ้นไปอีกจริง ว่าการปกป้องข้อมูลในโทรศัพท์ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเพียงการปกป้องสิทธิส่วนบุคคลตามปกติ หรือว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ Jan หก ที่ไม่ต้องการให้ถูกเปิดเผยกันแน่ ซึ่งคำถามนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนออกมานะครับ
ฟังดูแล้วความโกรธของผู้คนมันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องตัวเงินจริง ๆ ค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกว่าระบบมันไม่ยุติธรรม มันเหมือนถูกเอาเปรียบ แล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวแทนทางการเมืองเนี่ย มันถูกทำลายลงไปอีกครั้งหนึ่ง
ในทางการเมืองเรื่องนี้ก็มีนัยยะที่น่าสนใจครับ อย่างแรกเลยคือ มันถูกมองว่าเป็นเหมือนชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ของฝ่ายรีพับลิกันบางกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มที่สนับสนุนทรัมป์และก็เคยถูกเพ่งเล็งจากการสอบสวน Jan หก มาก่อน การที่กฎหมายเปิดช่องให้ฟ้องกลับได้เนี่ย มันถูกนำไปใช้สื่อสารกับฐานเสียงของตัวเองว่า การสอบสวนที่ผ่านมานั้นอาจจะไม่เป็นธรรมนะ อาจจะเป็นการใช้อำนาจรัฐกลั่นแกล้งฝ่ายตรงข้าม อย่างที่สอง มันอาจจะกลายเป็นชนวนให้เรื่องราวการสอบสวน Jan หก ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ในชั้นศาลได้ หากว่ามีการฟ้องร้องเกิดขึ้นจริง กระบวนการพิจารณาคดี ก็อาจจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลการสอบสวนเดิมออกมา ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการถกเถียง ตีความเหตุการณ์นั้นใหม่ทั้งหมด ซึ่งอาจจะไม่เป็นผลดีกับฝ่ายเดโมแครต และก็ทำให้เรื่องมันยืดเยื้อต่อไปอีกนะครับ และอีกมุมหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันเยอะก็คือว่า นี่อาจจะไม่ใช่แค่การปกป้องสิทธิ์ แต่เป็นการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการเอาคืน หรือว่าตอบโต้ทางการเมือง ต่อฝ่ายที่เคยตรวจสอบพวกเขา มันก็สะท้อนภาพความขัดแย้งที่ร้าวลึกในระบบการเมืองอเมริกันได้เป็นอย่างดีครับ
ซึ่งก็น่าคิดต่อเลยนะคะว่า ในขณะที่การเมืองภายในกำลังเข้มข้นแบบนี้ แล้วการเลือกตั้งก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เรื่องนี้มันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่น แล้วก็คะแนนเสียงยังไงบ้าง พรรคไหนจะถูกมองว่ายืนอยู่ข้างประชาชน พรรคไหนจะดูเหมือนว่าปกป้องพวกตัวเองมากกว่ากัน แล้วภาพที่ใหญ่กว่านั้นคือ มันยิ่งไปซ้ำเติมวิกฤตศรัทธาที่ผู้คนมีต่อระบบการเมืองโดยรวมอยู่แล้วหรือเปล่าคะ ถ้ากฎหมายซึ่งควรจะเป็นหลักประกันความยุติธรรมเนี่ย กลับถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรองผลประโยชน์แบบนี้ได้ แล้วประชาชนจะเหลือความเชื่อมั่นอะไรได้อีกล่ะคะ
เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็อยู่ในพื้นที่สีเทาทางการเมืองจริง ๆ ครับ มันมีทั้งเรื่องของการปกป้องสิทธิ์ การต่อรองอำนาจ ผลประโยชน์ทับซ้อน แล้วก็การช่วงชิงจังหวะทางการเมือง แต่ผลกระทบที่สัมผัสได้ชัดเจนที่สุดในตอนนี้ ก็คือความรู้สึกของประชาชนจำนวนมาก ที่มองว่าระบบกำลังหันหลังให้กับพวกเขา แล้วก็หันไปรับใช้นักการเมืองแทนซะอย่างนั้น
สรุปได้ว่าการเปิดประเทศที่ควรจะนำความโล่งใจมาให้เนี่ย กลับกลายเป็นว่าจุดชนวนคำถาม แล้วก็ความรู้สึกไม่พอใจครั้งใหม่ขึ้นมา จากเงื่อนไขที่เหมือนจะถูกซ่อนเอาไว้นี่เองนะคะ
ครับ ซึ่งมันก็ตอกย้ำคำถามสำคัญในเชิงจริยธรรมนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอำนาจแล้วก็กลไกทางกฎหมายในระบอบประชาธิปไตยนั้น ควรจะถูกใช้ไปเพื่อใครกันแน่ เพื่อคุ้มครองประโยชน์สุขของประชาชนส่วนใหญ่ หรือว่าเพื่อเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจบางกลุ่มกันแน่
ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะคะ ที่สะท้อนมาจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ที่เราได้คุยกันในวันนี้ค่ะ ในประเทศที่มักจะถูกมองว่าเป็นต้นแบบของประชาธิปไตย หากกฎหมายยังสามารถถูกใช้เพื่อผลประโยชน์ของนักการเมือง ได้มากกว่าผลประโยชน์ของประชาชนแล้ว ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายและความน่าเชื่อถือของระบบนั้น จะเหลืออยู่แค่ไหนกันคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Chanon Podcast เพื่อไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นสำคัญสำคัญแบบนี้อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ